สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องง่าย five minutes นะคะ รายการที่วิวจะนำเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ทุกคนฟังแบบง่ายๆ ห้า นาทีรู้เรื่องค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับข่าวใหญ่ของโลกที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเรื่องราวของภูเขาไฟระเบิดที่ตองกานะคะ ที่ทำให้มีคำเตือนสึนามิเนี่ยไปที่หลาย ๆ ประเทศของโลกค่ะ ซึ่งวันนี้วิวไม่ได้จะมาสรุปเรื่องราวนั้นนะคะ แต่อยากจะมาคุยกับทุกคนว่าด้วยเรื่องของสึนามิค่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสึนามิคืออะไรเกิดขึ้นได้ยังไง อันตรายยังไง และเราจะหลบเลี่ยงสึนามิได้ยังไงค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็จับเวลาค่ะ คลื่นธรรมดาเนี่ยนะคะ เกิดจากมวลน้ำที่อยู่ตามแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยกระเพื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการที่มีเรือแล่นมีลมพัด หรือแม้แต่พระจันทร์ที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง อย่างไรก็ตามนะคะ ในบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์พิเศษอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวใต้ทะเลดินถล่มอย่างแรงลงไปในน้ำภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่พิเศษ หรือแม้แต่อุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงไปในทะเลค่ะ ก็เลยจะเกิดเป็นระลอกคลื่นครั้งใหญ่กว่าปกติ จนกระทั่งอาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะซึ่งเราจะเรียกคลื่นชนิดนี้ว่าสึนามิค่ะ มาจากคำว่าสึแปลว่าท่าเรือแล้วก็นามิที่แปลว่าคลื่นนะคะสึนามิไม่ได้หมายถึงคลื่นลูกเดียวนะคะ แต่หมายถึงคลื่นที่มาเป็นระลอกค่ะ นอกจากมันจะเป็นคลื่นที่แรงแล้วเนี่ย มันยังเป็นคลื่นที่มีขนาดยาวมากนะคะ ถึงขนาดที่ว่าบางทีคลื่นแต่ละลูกเนี่ยนะคะ มีระยะห่างกันถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ และโดยส่วนมากเนี่ยระลอกหลังมักจะแรงกว่าระลอกแรกด้วยซ้ำค่ะ มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าเท่ากับเครื่องบินเจ็ตทำให้มันสามารถเดินทางได้ไกลมากๆ ซึ่งมันก็เคยมีบันทึกมันเคยเกิดสึนามิที่มหาสมุทรอินเดีย แล้วมันก็เดินทางไกลมากนะคะ ถึง ห้าพัน กิโลเมตร ไปขึ้นฝั่งที่แอฟริกาค่ะ ความน่ากลัวที่สุดของสึนามิเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ตอนที่มันอยู่ในทะเล แต่อยู่ตอนที่มันขึ้นฝั่งต่างหาก เพราะเมื่อเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้นเนี่ยนะคะ มวลน้ำด้านล่างที่มันชนกับทรายเนี่ย มันช้าแล้วในขณะที่มวลน้ำด้านบนที่ไม่มีอะไรมาขวาง มันยังเร็วอยู่นะคะ คลื่นที่อาจจะสูงแค่หนึ่งเมตรในทะเลเนี่ยนะคะ เมื่อขึ้นฝั่งกลายเป็นคลื่นที่สูง สี่ถึงห้า เมตรได้เลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมว่าน้ำเป็นสิ่งที่มีมวลนะคะ ก้อนน้ำนะคะสูง สี่ถึงห้า เมตร นึกสภาพก้อนอะไรสักอย่างที่มีน้ำหนักสูง สี่ถึงห้า เมตรถล่มใส่เราสิคะ ถ้าโดนกระแทกเข้าไปเนี่ยมีโอกาสบาดเจ็บหรือตายสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ และ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยคือสึนามิที่พบได้โดยทั่วๆไปนะคะ แต่มันเคยมีบันทึกค่ะว่าสึนามิเนี่ยสามารถสูงขึ้นไปได้ถึง สามสิบ เมตรเลยค่ะทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าสึนามิกว่าจะเดินทางมาถึงฝั่งมันก็สูงแค่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เซนติเมตรแล้ว อันนี้เราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า ยืนเฉยๆก็พ้นคลื่นแล้วนะคะ ต้องบอกว่าสึนามิเนี่ยมันเป็นคลื่นที่เร็วและแรงนะคะทุกคน เอาแค่สึนามิสูง ห้าสิบ เซนติเมตรหรือว่าครึ่งเมตรเนี่ยนะคะ ก็สามารถซัดตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยลอยไปตามน้ำได้แล้วค่ะ ดังนั้นคนเนี่ยไม่ต้องหวังเลยนะคะ อย่าไปคิดเองค่ะว่าคลื่นมันเบาลงแล้วหนีได้หนีก่อนนะคะเพราะว่ามันจะแรงกว่าที่คิดไว้แน่นอนค่ะแน่นอนว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยระบบเตือนภัยสึนามิทั่วโลกดีขึ้นมากค่ะอย่างข่าวที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเห็นว่าเขาจะมีประกาศเตือนมาแล้วว่าอาจจะเกิดสึนามิที่ญี่ปุ่นนะอาจจะเกิดสึนามิที่นั่นนะที่นี่นะคนก็จะหนีก็จะอพยพกันค่ะแต่ในกรณีที่ไม่มีประกาศเตือนนะคะมันก็มีสัญญาณอยู่ สองสาม อย่างเหมือนกันที่เราสามารถดูแล้วก็ระวังตัวเองได้ค่ะอย่างแรกเลยก็คือถ้าสมมติว่ามันมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะให้เราเนี่ยอยู่ห่างทะเลเอาไว้ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยมันจะก่อให้เกิดสึนามิหรือเปล่านะคะและไม่ใช่ว่าหนีจากทะเลแค่แป๊บเดียวหลังจากแผ่นดินไหวนะคะแต่ว่าต้องหนีไปให้หลายชั่วโมงเลยค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าสึนามิเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเดินทางมาขึ้นฝั่งนะคะอย่างที่เราเห็นเห็นในข่าวกันเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนมากแจ้งเตือนสึนามิจะตามมาหลายชั่วโมงหลังจากมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดค่ะแต่ถ้าเอาสัญญาณที่เห็นกับตาเลยนะคะก็คือมีน้ำลดลงผิดปกติจนเราเห็นชายหาดเนี่ยยืดยาวมากๆค่ะอย่างที่เราเห็นในข่าวกันก็จะเห็นว่ามีคนเนี่ยออกไปดูกุ้งดูปูดูปลาที่มันติดอยู่ชายฝั่งกันเยอะมากนะคะต้องบอกว่าถ้าใครไปทะเลแล้วเห็นสัญญาณแบบนี้ที่น้ำลงผิดปกติอย่างรวดเร็วเนี่ยอย่าไปดูค่ะให้หนีอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพราะว่าทันทีที่น้ำลดเนี่ยเราจะมีเวลาแค่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นในการหนีสึนามิค่ะแต่ขอกาดอกจันใหญ่ๆไว้ตรงนี้นะคะว่าการที่เราไม่เห็นน้ำลดก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีสึนามินะคะแค่การที่มีน้ำลดเนี่ยเป็นสัญญาณชัดๆว่ามีสึนามิแน่ๆค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเจอสึนามิแน่ๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงอันนี้วิวก็ไปค้นข้อมูลมาให้คร่าวๆเผื่อให้ฟังผ่านๆหูเอาไว้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขามีประกาศเตือนอย่างเป็นทางการออกมาเชื่อประกาศเตือนอย่างเป็นทางการดีกว่านะคะอย่างแรกเลยก็คือรู้กันไหมคะว่าถ้าเราอยู่ในเรือเนี่ยเราอาจจะปลอดภัยมากกว่าอยู่บนชายฝั่งค่ะถ้าสมมติว่าใครมีแพลนกำลังจะออกเรือหรือว่ามีเรือแล้วอยู่ตรงชายฝั่งตื้นๆเนี่ยออกเรือไปตรงที่น้ำลึกกว่านะคะอย่างไรก็ตามอันนี้ต้องเช็คให้ชัวร์ๆนะว่ามีเวลาพอที่จะออกเรือไปที่ลึกๆนะคะเพราะถ้าออกไปแล้วไม่ถึงที่ลึกๆเนี่ยโดนคลื่นซัดตั้งแต่ในทะเลอันนั้นก็ไปกลุ่มแรกเลยค่ะส่วนถ้าใครอยู่ที่ชายฝั่งนะคะวิธีการหนีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือหนีไปให้ไกลที่สุดแล้วก็สูงที่สุดที่เป็นได้ค่ะโดยส่วนมากเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้หนีไปให้ไกลกว่าสี่กิโลเมตรแล้วก็อยู่สูงกว่าสามสิบเมตรค่ะและถ้าสมมติว่าหนีไม่ทันจริงๆเลือกได้ให้เลือกไปสูงค่ะและในกรณีที่หนีไม่ทันจริงๆนะคะจวนตัวแล้วน้ำถึงตัวแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่าพยายามว่ายหนีน้ำค่ะเพราะว่ายังไงแรงก็สู้ไม่ได้นะคะให้หาอะไรที่แข็งแรงมากๆเนี่ยเราก็เกาะเอาไว้ค่ะและถ้าสมมติว่าเราหนีมาได้นะคะพ้นจากเหตุการณ์เกิดสึนามิขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบกลับเข้าไปที่เดิมค่ะเพราะว่าตอนที่น้ำมาเนี่ยนะคะมันก็น่ากลัวแต่ตอนที่มวลน้ำทั้งหมดที่ขึ้นมาเนี่ยมันดูดกลับเข้าไปที่ชายฝั่งนี้ก็น่ากลัวพอๆกันเลยนะคะเราอาจจะโดนมวลน้ำดูดลงทะเลไปก็ได้ค่ะดังนั้นต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนถึงจะกลับเข้าไปในพื้นที่อีกครั้งนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสึนามิที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะเชื่อว่าคลิปนี้นะคะมันอาจจะไม่ใช่คลิปที่แบบสนุกสนานเหมือนปกติที่วิวเล่าค่ะแต่มันเป็นความรู้ที่วิวคิดว่าทุกคนนะควรจะมีติดสมองไว้คือเราอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกหรอกว่าเราจะต้องเจอเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องไกลตัวเรามากๆแต่เมื่อวันหนึ่งที่เรามาเจอเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเรา จะมาเตรียมตัวมันก็ไม่ทันแล้วค่ะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราเคยฟังผ่านๆหู หรือว่าได้รู้เอาไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถทำตัวได้ถูกเมื่อถึงเหตุการณ์เหล่านั้นจริงๆนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ